เฮ้ยวิดีโอกำลังตกอยู่ในอันตราย เฮ้ยไอ้ไอหัวทองนั่นใครวะ เฮ้ยวิเตอร์ซาตาน <laughs> เดี๋ยวนะ คือมึงไม่จัดการเองเออ เอาวิ่งไปละ เอามาไหนๆก็วอร์มวอร์มก่อนโอ้เดี๋ยวมันเล่นยังไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเอออาซูเปอร์ไซย่าอ่ะปลดปล่อยทะลุขีดจำกัดและอันนี้นี่คืออะไร เอออันนี้อันนี้คืออะไร คืออะไรกูไม่รู้ หุยหุย ฮะฮะ ฮะยังไม่ได้ทำอะไรเลย งงงงกูงง เออไอ้นี่นี่นี่คืออะไร อืมปล่อยพลังไงเออแค่นี้ก็จำไม่ได้ไอเราก็ไม่ได้โอ้ไม่ได้เล่นนานเลยนะเออ แดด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 หลบเท่ไว้ก่อนกูเท่ อืม นี่อุ้ยแต่แต่เอทำไมไอสองตัวนี้ ไอตัว โอ พี ทำไมมันแบบ มัน มันใช้ท่าได้บ่อยจังวะโอ้โหแล้วตายเลย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ตะกี้คะแนนเท่าไหร่นะในเมื่อเรากลับมากับ DRAGON BALL ใช่ไหม part ที่แล้วนะผมไปอ่านคอมเมนต์มาเขาบอกว่าเป็น Game DRAGON BALL ที่ไม่มีเงาตอนนี้มีแล้วและสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับก็จะเป็นคอนเทนต์ที่แบบผมบอกเลยว่าอยากเล่นมานานมากนะฮะผมค่อนข้างที่จะชอบ DLC ของทังมากเลยแต่ว่าวันนี้เรายังไม่ใช่ทังนะเราจะมาเล่นภาคของบราด็อกกันครับ โคตรชอบเลยอยากเล่นมากเลยผมอยากรู้มากเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะเพราะว่ามันยังเหลืออีกสองภาคแล้วที่ผมยังไม่ได้ซื้อเนาะแล้วก็เหมือนจะตัดสินใจแค่ซื้อแค่ภาคนี้ด้วยซ้ำไปเพราะว่าภาคนี้ไอ้สิบปีให้หลังเนี่ยเป็นภาคของอูบูมันควรจะเป็นภาคของภาค Z ด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่ามันให้เราไปซื้อ DLC ผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เฮ้ยดาวแดง ดาวแบบ เหมือนโลกจัด
惑星ベジータに
ขณะนี้นะดาวเคราะห์เบจิต้า
今一人の男の子が産声を上げた。カカロット？
เด็กชายตัวน้อยคนหนึ่งได้ถือกำเนิดขึ้น KAKAROT เหรอ
これか、バーダックの息子ってのは。ああ、
นี่เหรอลูกชายของบาดัก อ่า
やはり下級戦士の子供だな。
เด็กนักรบชั้นต่ำมานะ
潜在能力が
ศักยภาพที่ซ่อนเร้นอยู่ก็ต่ำจริงๆอ่ะ
全く低い。これじゃ、
อย่างนี้ต้องส่งไปดาวเคราะห์ชายแดน
どこかの辺境惑星に送り込むしかないだろう。
ที่ใดที่หนึ่งนะสินะ
うん、
อืม
そうだろうな。
คงงั้นล่ะนะ มันคือโกคูปัจจุบันเนี่ยแหละครับ อืม ลูกชายของบาดัก KAKAROT
鳴き声だけは一枚に大きいな。
มีเสียงร้องเท่านั้นแหละที่ดังกว่าคนอื่นอะ
ところでバーダックはどうしているんだ？
ว่าแต่บาดักเป็นยังไงบ้างอะ
ん？
เฮ้อ
ああ、
หมอนั่นน่ะนะ
奴なら星の地上げに行ってるよ。
บุกไปลุกลานดาวอื่นอยู่อะ
ここを立ってずいぶん経つ。
ออกเดินทางไปนานแล้ว
そろそろ仕事が終わる頃だと思うが。
น่าจะเสร็จงานได้แล้วนี่นา อุ้ยตื่นเต้นว่าขนลุกว่ะ อุ้ย นี่ไง ลูกชิ้นลูกชิ้น โอ้มนุษย์ต่างดาวครับซึ่งเราก็เป็นมนุษย์ต่างดาวมาบุกดาวเขาเหมือนกัน ลงมาห้าคนนะครับ ตัวละครที่ผมรู้จักนะฮะมีแค่บาด็อกตัวเดียวเลยคนเดียวเลยไม่รู้จักใครสักคนเลย <laughs> อุ้ยแล้วโคตรเยอะ อย่าบอกนะมึงให้กูแบบลุมถึงหรือว่ากูโดน แต่เราเป็นชาวไซย่านี่หว่าเราก็ต้องมาแบบมาจัดการเขาใช่ไหม
ここか、今回の目標は。
นี่เนี่ยเราเป้าหมายในครั้งนี้อ่ะ
おめえら準備はいいな。
พวกแกเตรียมพร้อมแล้วสินะ มา นักรบสุดคลาสสิก
楽しませてもらおうじゃねえ。
ให้ฉันสนุกหน่อยสิ
始めるぞ。
มา เยอะอุ้ยขนลุก
痛いとは逃がさねえ。
มาดิ อุ้ยเดี๋ยวนะ อุ้ย บาดอกเก่งจัด อืมอุ้ยเราต้องฆ่าแปดสิบตัวครับนึกว่าสามสิบโธ่เฮ้ยแล้วไอ้ไอ้ที่มันเป็นรูปแซดข้างล่างมันคืออะไรวะนะ
あっさりしすぎてつまらねえぜ。
อ๋อยังจำได้อยู่ยังจำได้อยู่ เอ่ออันนี้คือชาร์จพลัง เดี๋ยวอุ้ยอุ้ยท่ามึงมั่วจัด หืม โอ้โอ้ อันนี้นี่นี่นี่ อุ้ยขึ้นเตา ขึ้นเตาแบบมือเดียว อะไรครับ นี่รัวพลังงานไปเลยไปเลย ไปเลย อืมอุ้ย โอ้โหโอ้โหแล้วแม่งเยอะไงแล้วแม่งเยอะเอ้าแล้วเรามาห้าตัวทำไมเพื่อนกูหายไปไหนอะ อือหือ นี่ครับอุ้ยท่าบาดักนี่มันจริงๆเว้ย
さが合いすぎるってのも面白くねえな。もっと手応えがあるやつはいねえのか。
เมเทโอสแมชชื่อ เอาดีฮะอุ้ยแรงมากแรงแบบฟิน เอาดิแข่งกูป่ะนี่แข่งกูป่ะ เอาไปดีครับเอาไปดีครับ อ่า อ่าเดี๋ยวอุ้ย เหมือนไอ้อุ้ยมันมันเก็บเกรดเลเวลได้ด้วยอ่ะอุ้ยถ้าเกิดเราเก็บเกรดเต็มมันจะเป็นยังไงอ่ะ เฮ้ยน่าลองน่าลอง อุ้ยอะไรของมึงวะเนี่ยอุ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง พลังหมดพลังหมด นี่ไงเดี๋ยวท่านี้ท่านี้อืมจุกท้องจุกท้อง เดี๋ยวผมอยากรู้เลยว่าไอ้ท่านี้มันชื่ออะไร Final Spirit Cannon อือหือชื่อโคตรเท่ โคตรเท่ เอาดิกูโคตรแรง โคตรแรงโคตรเดือด ฟืบ Spirit Cannon อือหือ อุ้ยผมอยากรู้จริงว่าไอ้บาดักมันแบบมันไม่มีถูเซียนติดไม้ติดมือไปมั่งเหรอวะ อืมเอาดีครับอะไรอะไร ทำอะไรของคุณครับทำอะไรของคุณครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพลังเราแม่งก็จะหมดแล้ววะ
片付けるんじゃねえぞ。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วิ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 เหมือนจะตันแค่ขั้นสามเนาะใช่ไหม เหมือนจะตันแค่ขั้นสามทั้งนั้น
シルパ
ลุยแล้วนะ โดนซะหน่อย เยอะ ไปจ้า หมดเลยเหรอ หมดก๊ก
この星はもう終わりだ。
เอาว่าล้างเผ่าพันธุ์ งานของพวกแบบชาวไซย่าสมัยก่อนเนาะถ้าเกิดแบบเอาตามที่ผมเข้าใจคือมันคือการลุกลานดาวแล้วก็เอาดาวไปขายเนาะใช่ไหม เหมือนทำงานขึ้นกับฟรีเซอร์
よんひゃくちょっと。
ทางตะวันตกมีสี่สิบร้อยกว่า สี่สิบร้อยวัด ตะกี้ผมพูดอะไรวะสี่ร้อยกว่าไม่ใช่เหรอวะ
星に住まう命がここに消え失せようとしていた。
ชีวิตทั้งหลายที่อาศัยอยู่ในดาว กำลังสูญสลายไปณขณะนี้
悪の帝王フリーザの指示のもと、
ชาวไซย่าลุกลานทำลายล้างดาว
サイヤ人はいくつもの星を侵略し滅ぼしていた。
ตามคำสั่งของฟรีเซอร์จักรพรรดิแห่งความชั่วร้าย
しかしサイヤ人たちは知らなかった。
แต่ชาวไซย่าทั้งหลาย ไม่รู้ว่าพวกเขาก็อยู่ท่ามกลางชะตากรรมอันเลวร้ายเช่นกัน
彼らもまた数奇な運命の中にあることを。これは
นี่ก็เป็นเรื่องราวของบาดักบิดาของโกคู
その運命に抗い戦い抜いた悟空の父
ผู้ดิ้นรนต่อสู้กับชะตากรรมอันโหดร้ายเช่นนั้น
バーダックの物語である。
DRAGON BALL KAKAROT บราด็อกศึกตัดสินเพียงผู้เดียว ชี้ วิขนลุก เอาว่าเอาว่าหุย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 มันนะเนี่ย ดาวเคราะห์เบจิต้า อืม แบบเสื้อผ้าโทนเดียวอ่ะและไอแบบเรารู้เลยว่ากลุ่มไหนเป็นพระเอกอ่ะดูออกมากอ่ะ <laughs> ดูออกมาก ได้ออกอาละวาดทีไรรู้สึกดีทุกที เฮ้อ
もっと歯ごたえがあってもよかったんだけどね。
ถ้าพวกมันมีฝีมือกว่านี้ก็คงดีหรอกนะ
違いねえ。
เธอก็พูดถูก หวังว่าคราวหน้าจะได้เจอสนุกกว่านี้นะ
次はもっと楽しめる場所だといいな、
เนอะบาดัก
バーダック。
まあな。
ก็นะ
しかしよ、
แต่เพราะพวกเราแก่งจนเกินไปนี่นะ
俺たちも随分と強くなっちゃ。俺らのレベルに似合う星はなかなかお目にかかれねえかもしれねえな。おい、
คงไม่ได้เจอดวงดาวที่เทียบระดับพวกเราได้ง่ายๆหรอกนะ เฮ้ย
あまり調子のいいこと言ってんじゃねえぞ。
อย่าหลงระเริงไปเลยนะ เฮ้ยมึงใครวะ
てめえらなんてまだ三流だろう。
พวกแกยังเป็นแค่นักรบชั้นต่ำ
ああ？
เฮ้ย พูดอย่างนี้กวนตีนนะ
なんだと？せいぜい気をつけとけよ。
ระวังตัวให้ดีเถอะ พวกที่สำคัญตนผิดน่ะ
勘違いしてるバカは
มักจะโดนเล่นงานทีเผลอและแพ้เอาง่ายๆ
隙をつかれてあっさり負け。てめえらはただ運が良かっただけだ。
พวกแกก็แค่โชคดีที่ได้รับมอบหมายไปจัดการดาวที่มีพลังต่ำก็เท่านั้น
戦闘力の低い星にあてがわれてよ。そういうこった。
ใช่แล้วอ่ะ จากนี้ก็จงสนุกกับการแกล้งคนอ่อนแอให้เต็มที่เถอะ
まあせいぜいこれからも弱い者いじめをし。
หืม ไอ้พวกนี้
てめえら。
พวกแก เชเมโร
確かにおめえらが言う通り、
พวกแกก็พูดถูก
弱い奴らばっかりだった。
เราเจอแต่พวกอ่อนแอ
だからよ、腕が鈍って仕方ねえんだよ。
ฝีมือถึงได้ตกลงอย่างเงี้ย
ちょっと発散に付き合ってくれよ。
มาช่วยคลายเครียดให้หน่อยได้ไหม
お強いんだろ、てめえらは。
พวกแกแก่งใช่ไหมล่ะ มาดิ มา เฮ้อ
望むところだ。
ฉันต้องการอย่างนั้นอยู่แล้ว เอามาดิ
そこまでにしとけ。
เอา ใครมาห้ามกูวะ
サイヤ人同士で喧嘩するんじゃねえ。
จริงๆเลยชาวไซย่าจะมาทะเลาะกันเองไม่ได้ ก็สักนิดสักหน่อยจะเป็นไรไปวะ
でもよ、こいつらが仕掛けてきたんだぜ。
แต่พวกนี้เป็นคนเริ่มก่อนนะ
気にすんな。
ไม่ต้องสนใจหรอก
ただのやっかみだ。
มันก็แค่อิจฉา
最近調子のいい俺たちに対してもな。
ก็หมู่นี้พวกเราฝีมือดีขึ้นนี่นา
大体、戦闘力で言ったら今のバーダックの方がこいつらより上なんだぞ。
ถ้าดูพลังต่อสู้บาดักก็มีพลังสูงกว่าพวกมันอยู่แล้ว
ほら、
<laughs> ยังไงยังไง
もう終わりだ。
มึงโดน อะไรอะไร เธอ แค่นี้ไม่กล้า มาดิครับ ให้ตายสิเจ้าพวกนั้นน่ะ
もういいだろう。
พอได้แล้วน่ะ
そんなことより次の仕事が決まったぞ。
แทนที่จะสนใจเรื่องนั้น ตอนนี้เรายังมีงานใหม่เข้ามาแล้วนะ
どこなんだ？
ที่ไหนเหรอ
カナッサ星だ。
ดาวคณสะ
悲しさせ？
ดาวคณสะเหรอ ไม่เคยได้ยินชื่อดาวนี้ด้วยว่ะ
そうだ。そこそこの文明を築いている星だが、
ใช่ดวงดาวที่มีอารยธรรมพอสมควรอะแต่มีความสามารถในการต่อสู้ต่
戦闘能力が低い。
次も盛り上がらねえ仕事になりそうだな。
ำ งานต่อไปก็ไม่สนุกอีกแล้วสินะ
そうでもないぞ。
ไม่หรอก
カナッサ星に到着した時の月齢はな、
เราจะไปถึงดาวคานัสะ ในวันที่พระจันทร์เต็มดวงตามปฏิทินจันทรคติ
なんと満月。
本当かよ。
จริงเหรอ
それってと
งั้นแปลว่าเราจะได้กลายเป็นลิงยักษ์งั้นเหรอ
大猿になれるってわけか。
そういうことだ。
ถูกต้อง
思いっきり暴れてやろうぜ。
อาละวาดให้เต็มที่เลย อืมน่าสนุกขึ้นมาแล้วอ่ะ
一気に楽しみになってきやがった。おい、
เฮ้ย
こっちに追加だ。
เติมทางนี้หน่อยเอามาเยอะๆเลย
じゃんじゃん持ってきてくれ。前祝いだ。
ฉลองล่วงหน้าไง
盛り上がろうぜ。
สนุกกันให้เต็มที่ดีกว่า
まったく調子のいいやつだ。
เจ้าพวกนี้ก็ได้ทีจริงๆเลยนะ เฮ้อ มาแล้ววะ
戦慄する宇宙の星々、
ดวงดาวทั่วจักรวาล ขวัญผวาการต่อสู้ของชาวไซย่าอันน่าสะพรึงกลัว
恐るべきサイヤ人の戦い。
เชี่ยไม่โคตรมันเลยวะ โอ้ผมได้เล่นเป็นบราดักครับ บิดาของโกคู อุ๊ยอยากอยากเดินในแบบดาวดาวชัยดาวชัยย่าดาวชัยย่า อุ้ยหลับ
おい、バーダック。
บาดัก หลับครับหลับ
バーダック、
บาดักตื่น
そろそろ起きてくれよ。
อ้าวแล้วเอาเพื่อนเพื่อนกูทิ้งเหรอ ไอ้นี่
なんだ、もう朝か。
อะไรเล่าเช้าแล้วเหรอ
たく。
จริงๆเลย
お前さん仕事があるんだろう。
นายมีงานต้องทำใช่ไหมเตรียมตัวให้พร้อมได้แล้วนะ
そろそろ準備した方がいいんじゃないのか。
โอ้ยขี้เกียจนะขอนอนหน่อยดี เออ
他のやつら。
แล้วคนอื่นนะ
もうとっくの昔に出て行ったよ。
ออกไปกันหมดตั้งนานละ แล้วแล้วคนอื่นไม่คิดจะปลุกกู
俺は置いてきぼりかよ。
โอ้โห
お前、一度寝たらなかなか起きねえからだろ。
ก็นายหลับแบบ ปลุกไรไม่ตื่นเลยนี่นาอ๋อเข้าใจเข้าใจขอโทษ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 เออเออ
飯代はつけといてくれ。
ทั้งที่กูไม่ตื่นเองขอติดค่าข้าวไว้ก่อนนะ
いらねえよ。
ไม่ต้องหรอกโทรมาจ่ายให้แล้วอ่ะ
もうトーマからもらったからな。
そうかよ。
งั้นเหรอ
できる仲間がいて助かるぜ。
มีเพื่อนดีก็ดีไป อืมอุ้ยดีจังเลยอ่ะมีแบบคนจ่ายค่าข้าวให้ อันนี้คือเกี่ยวกับการอินอาหารนะครับก็สถานะก็จะเพิ่มขึ้นตามแบบภาคเก่าเนาะเอาว่าแล้วคือเราแบบปลดล็อกในเนี้ยแบบหมดแล้วไอ้พวกแบบภาคเก่านะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าตามอันเนี้ยเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะนี่อันนี้อันนี้อันนี้คือแบบผมแบบ ค่อนข้างเล่นไปเยอะแล้วบางอันก็แบบไม่จำเป็นต้องอัพแล้วบางอันก็แบบว่าต้องอัพนิดหน่อยถึงจะแบบดีขึ้น
ああ、そうだ。
เออใช่บาดัก
おい、バーダック、お前にも一応忠告しとくけど、
ขอเตือนนายไว้หน่อยนะ
ここ最近、
ได้ยินว่าหมู่นี้มีไซไบแมนออกมาปรากฏตัวต่อต้านกองทัพอะ
施設の外で栽培マンが出没してるらしいんだ。
栽培マン？
ไซไบแมน หมายถึงไอตัวหน้าตาน่าเกลียดสีเขียวๆนั่นน่ะเหรอ
栽培マンって、あの緑色の君。
それそれ。
นั่นแหละได้ยินมาว่ามันอาละวาดหนักกว่าเดิมอ่ะเห็นใครก็เข้าไปทำร้ายหมด
何でも凶暴化してるとかどうとかで、人間を見かけたら襲ってくるらしい。ま、お前なら心配しなくてもいいかもしれないが、
อย่างนายอาจจะไม่ต้องห่วงแต่ก็ระวังตัวหน่อยก็แล้วกัน
気をつけとけよ。
なんでそんなやつが、
ทำไมพวกมันถึงได้ที่ผ่านมาไม่เคยเจอเลยนี่นา
今までいなかったじゃねえか。
さあな。
ไม่รู้อ่ะเขาลือว่าไซไบแมนเพิ่มจำนวนจากการกลายพันธุ์หรือกองทัพฟิเซอร์มาปล่อยก็ไม่รู้
栽培マンの突然変異が増殖したとか、フリーザ軍が撒いていったとか、いろいろ言われてるよ。
はっ、
ฮะ
なんだそれ。
อะไรกันเนี่ย
ま、根も葉もないデタラメな噂だ。
แต่มันก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือพิสูจน์ไม่ได้หรอก
とにかく、外で見つけたら始末しといてくれ。
ยังไงเกิดพบมันก็กำจัดให้หน่อยนะ
仕方ねえな。
ช่วยไม่ได้สินะ อืมเคเคเคแสดงว่าระบบเหมือนกับภาค KAKAROT ทุกอย่างเลยครับ
次の仕事は
งานต่อไปคือดาวคาราสะสินะ
金撮影だったな。適当にぶらついて。
เดินเตะๆแล้วก็ไปจุดปล่อยยานดีกว่า อืมกลับไปในเรื่องหลักก็คือเหมือนจะเป็นจุดวาร์ปของ DLC อันนี้เราเข้าใจเราเข้าใจ ในเรื่องย่อยก็จะมีตามปกติ
しかしあいつら、
โอเคเราเข้าใจแล้วฮะ
俺を置いてきやがると
คืนนี้เราสามารถเข้าไปโกงเบียร์โกงเหล้าอะไรได้ใช่ไหม
一体どこ行きやがる。
โอ้แล้วคือต้องบอกเลยว่าเป็นดาวที่หน้าตาจืดชืดมาก
力が湧いてきた。
<laughs> ขอสักนิดนะสักหน่อยได้ไหม แบบไปทำ side quest อะอยากทำอะ
あいつら
อุ้ย
こんなとこで何してやがる。
สหายแล้วนี่หว่าทำไมมันมาทำเนี่ยตกปลาเหรอ
おい！
เฮ้ยอยู่นี่เองเหรอ ฉันอยากกินปลาลองท้องก่อนจะไปดาวคันธสา พวกแกนี่คิดแต่เรื่องกินจริงๆเลยนะ แล้วไงตกได้ไหม ดูก็น่าจะรู้นี่ว่าวันนี้ตกไม่ได้เลย
ふふふ。
น่าอนาถจริงๆฉันกะจะกินด้วยสักหน่อย งั้นแกก็มาช่วยด้วยดิช่วยกันสามคนน่าจะตกได้เยอะนะ อ่ะมามามาแล้วยังมีเวลาอยู่ โอ้โธ่มาตกปลาด้วยก็ได้ มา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 
仕方ねえ。
ช่วยไม่ได้นี่นะมาตกด้วยก็ได้ บาด้าก็เก่งตกปลาที่สุดไปเลยนี่นะฉันคาดหวังในตัวนานะเฮ้ยมันพูดอะไรอ่ะ โหพูดงี้กูกูสคริปต์เลยกูข้ามเลย
いいだろう。
มันจะรอรอโซยปลากูอย่างเดียว
絶対に釣ってやるぜ。
นี่นี่นี่แต่ว่าจุดตกปลาเราตกแบบพวกมันไม่ได้ครับเราจะต้องตกแบบนี้
こいつはうまそうだ。
นี่นี่นี่ต้องตกแบบนี้เอ่อเราจะใช้แบบตกปลาธรรมดาแล้วกัน อุ้ยทำไมบาดักมันไม่เห็นเอาหางหย่อนเหมือนไอ้โกคูเลยวะ เอาละวะ ตกได้แล้วจ้า ไอ้น้องตกได้ยัง
おい！
เนี่ยตกได้แล้ว โอ้สมก็เป็นบาดักเลย
なんだ？
แล้วพวกแกตกได้เปล่า วันนี้ฉันกับมึงชื่ออะไรวะ โทเทปโปะตกไม่ได้เลยสักตัว ตกลงว่าบาดักเป็นผู้ชนะในการแข่งตกปลานะเอาคือเราแข่งกันเหรอ พวกแกเนี่ยอย่างน้อยก็ตกให้ได้สักตัวสิ ช่วยไม่ได้นี่นะ มันก็ต้องมีวันที่ตกไม่ได้บ้างละ เธอหน้ารีบย่างกินกันเถอะ
あ。
พวกแกตกไม่ได้อะก็ต้องเป็นคนย่างนะ เฮ้อเรื่องง่ายๆ thank you เด้อ ขอแบบอร่อยอร่อยเลย อิ่มแล้ว อร่อยใช้ได้เลยอ่ะ แบบเนื้อมันติดติดมันแบบเต็มปากเต็มคำ อร่อยแบบสุดๆเอาสักกูอยากกินด้วยเลย เนี่ยจะเป็นปลาที่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมาคุ้มกับการที่ลำบากตกมามากเลยอ่ะเดี๋ยวทำไมมันพูดแปลกๆวะ พูดออกมาแบบนั้นได้ไงอ่ะฉันเป็นคนตกนะ เฮ้อไม่เห็นเป็นไรเลยนี่นะ นี่พวกแกอะไรอร่อยที่สุดที่เท่าที่เคยกินมา
そそうだな。
อืม อันที่เคยกินในดาวเคราะห์ที่ไปเยือนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็อร่อยมากเลยเนอะ
おう。
อ๋อ น่าอร่อยมันจริงๆด้วยนะ มันอร่อยอ่ะ รสแบบรสเลิศมาก เข้มข้น เต็มปากเต็มคำ อืมอืมใช่ใช่ยิ่งเคี้ยวยิ่งมีรสชาติแล้วจะกลืนก็เสียดายอ่ะ
ふふふ。
อยากกินอีกจังอ่ะ แต่พวกเราทำลายดาวดวงนั้นไปซะแล้ว ก็ไม่ได้กินแล้วล่ะ คิดดูดิ เราทำเรื่องน่าเสียดายลงไปซะแล้วอ่ะ หวังว่าดาวคณะศาสตร์จะมีของอร่อยให้กินนะ
おう。
ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ แต่ถึงจะมีของอร่อยขนาดนั้น เราก็ทำลายดาวจนเละอยู่ดีอ่ะ ก็มันเป็นงานนี่นะ ที่เราพวกเราต้องทำอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ไอ้ประกาศ
さて、
โอ้โห แล้วมาแบบเยอะ
なんだ？
ชิบหายแล้ว มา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 เรามาสู้กันเลย ไอ้ผักกาดมึงโดน
何が来ようと関係ねえ。
คือทำไมเรา ได้สู้มันคนเดียวอีกแล้ว โอ้แย่ละแย่ละ อ่ะ เอานี้ไป ท่าแบบสุดจี๊ดสุดแกร่งกู เอาดีฮะ ทางนั้นทางนั้น มามามา เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรอะไร ขอแบบโกรธก่อนนะ เฮ้ย ต่อยแบบรัวๆ คือช่วงนี้เราจะแบบตีโคตรเบาเลยครับ ตีเข้าแบบทีละสิบยี่สิบอะไรอย่างเงี้ย ต้องแบบว่าใช้ชาท่าท่าถุยใช้ท่าชาร์จอย่างเงี้ย ถึงแบบมันจะแรง อืม มาดิ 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 หรือไม่เราอาจจะต้องใช้คอมโบ นี่ไง เอาดีครับ เอาดีครับ แต่ว่าท่าคอมโบของบาดักนี่มันมากเลยอะ ชอบจัง อืม อืม ท่าซ้ำ ท่าซ้ำ นี่ไง นี่เอาไปดิ แล้วจากนั้น รัวพลังงานไง รัวพลังงาน แถวนี้พลังงานเยอะนะฮะ มีพลังงาน เอาดิไซเบอร์แมน อืม อย่างนี้ขอต่อย แบบมันมีอะไรที่แบบท่าแบบเท่ๆไหม อืม จุกท้อง ทางนั้นเอาท่านี้ไปกิน เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ เออ นี่ขึ้นเต่าแบบมือเดียว มันถือท่าอะไรวะ Spirit Cannon ชื่อมันโคตรเท่เลยอะ Spirit Cannon อืม นี่ไง Spirit Cannon โอ้ย มา ต่อยท้อง อืม หายไปซะ เอาว่ะ เฮ้ย แล้วผมจะได้เหรียญไซเบแมนไหมอ่ะ ผมอยากได้เหรียญไซเบแมนอ่ะ บ้าเอ้ย ไม่มีทางที่จะเอาชนะพวกเราได้หรอกนะ ช่วยย่อยอาหารได้นิดหน่อยแฮะ เฮ้ย อะไรอ่ะ รู้สึกว่ามีใครจ้องมองเราอยู่ระหว่างที่ต่อสู้ มันคืออะไรอ่ะ หรือว่าหุ่นยนต์ขนาดเล็กนี่จ้องมองเราตลอดเวลาที่ต่อสู้กับไซเบแมน เหมือนมีใครกำลังเฝ้าดูความเคลื่อนไหวของเราอ่ะ สังหรณ์ใจไม่ดีเลย ผมว่าน่าจะเป็นไอ้พวกฟรีเซอร์ครับ บาดักเป็นอะไรไปอ่ะ มันตรวจจับสายตาเราอ่ะ หนีไปแบบนั้นก็เป็นหลักฐานพิสูจน์ว่ามันทำอะไรผิด ใครจะปล่อยให้หนีไปเล่า
なんだ？
ให้ตายสิอะไรของมันอ่ะ มันก็ถูกนะ แบบว่าอยู่ๆก็บินหนีไปอ่ะ
集落の方に飛んでいったな。
อืมอะไร บินไปที่หมู่บ้านสินะ เป้าหมายของมันคืออะไรอ่ะ
何が目的なんだ？
คือถ้าเกิดเอาตามที่ผมเข้าใจนะ เอ่อ ในเรื่องนะครับ ในเรื่องก็คือฟรีเซอร์เนี่ยพยายามแบบจะล้มล้าง ล้มล้างแบบพวกไอ้พวกชาวไซย่าเนี่ยอยู่แล้ว แต่ว่ามันใช้แผน A กับแผน B เนาะ คือแผนแรกอ่ะ มันก็แบบว่าลอบรอบรอบทำร้าย ลอบโจมตีอะไรเนาะ แต่ว่ามันไม่ มันก็ไม่ได้สำเร็จอ่ะ ไหน ดูดิ
おい！
เฮ้ย เห็นหุ่นยนต์ขนาดเล็กบินมาทางนี้ไหม
おう。
เออ มันบินไปทางโน่นแล้วอ่ะ หุย เร็วจัง
何？
หมู่นี้เห็นหุ่นยนต์ขนาดเล็กบ่อยอ่ะ นายพอจะรู้อะไรบ้างไหม
いや。
ไม่รู้อ่ะ ฉันว่าเพิ่งเคยเห็นอ่ะ แต่ก็สงสัยอยู่อ่ะ
おう。
บาดักจู่ๆก็บินออกมาอย่างนั้นอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
あ。
ฉันเห็นหุ่นขนาดเล็กอ่ะ น่าสงสัยก็เลยบินตามมา
なんだ？
หุ่นยนต์ขนาดเล็กเหรอ หมู่นี้เห็นบ่อยนะ ใช่ไหม เออ ฉันก็เห็นเหมือนกันอ่ะ แต่ก็ไม่มีอะไรเสียหายนี่
なんだ？
อะไรเล่า พวกแกรู้อยู่แล้วเหรอ เปล่า ก็ไม่ได้รู้รายละเอียดหรอก แต่มันก็ไม่ได้มาโจมตีใครใช่ไหม
そうだな。
รู้เป้าหมายของพวกมันไหม
いいよ。
ไม่รู้อ่ะ ฉันก็แค่เคยเห็นไม่กี่ครั้งก็เท่านั้นอ่ะ แปลว่าไม่มีใครรู้เป้าหมายของหุ่นยนต์นั่นเลยใช่ไหม ปล่อยเอาไว้ไม่ได้อ่ะ ฉันจะตามมันไปอ่ะ เฮ้ย ยังจะไปต่ออีกเหรอ ตามไปแล้วจะได้อะไรอ่ะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะ แต่ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้อ่ะ ให้ตายอ่ะ ไอ้เจ้านี่ชอบของแปลกอ่ะ ทำไมถึงยังสงสัยขนาดนั้นน่ะ แต่บาดักมีประสาทสัมผัสที่เฉียบแหลมนะ มันก็จริงอ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดมันคิดจะทำก็ห้ามไม่ได้อ่ะ เปล่าประโยชน์น่ะ ถูกครับถูกครับผมมองว่าบาดักนี่เป็นแบบ ไม่ใช่นักรบชั้นต่ำนะ
バタメカの目的が何なの
เออแต่ทำไมพลังมันมันมันอยู่ในสเกลที่แบบว่า
絶対に突き止め。
ไม่สูงก็ไม่รู้ครับ เออแล้วลูกออกมาคือเป็นลูกที่มีพลังแฝงเอ้าเออนี่อะไรอ่ะ อุ้ยนี่ไงเจอแล้ว มา คืออะไรขอดูหน่อยดิแกเป็นใครอ่ะใครบังคับมันอ่ะ มึงโชว์ตัวออกมา
なんだと？
เฮ้ย อะไรอ่ะ ใครอ่ะหมายความว่าเจ้าหุ่นยนต์นี่มีเจตนาร้ายจริงด้วยสินะถ้างั้นไม่เกรงใจแล้วนะ ไอ้นี่หมอนี่
少しは骨のありそうなやつ。
ต่อยเลยอืมมันเรียกพวกมา อืม มา ทุบ ทุบ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอจัดการไอ้ตัวนี้ก่อน อืมเอาไปเลยฮะ โอ้โหมามึง มึง ตะกี้มึงยิงกูกูจะให้คืนมึงสามสี่เท่าเลย มา มาเข้ามาคาคาเตโคยอืม เอาดิฮะ ต่อย เอาจูกเฉย อืม อะไรอะไรอะไร นี่เขาเรียกว่าการวัด แบบ สู้แบบตาต่อตาฟันต่อฟัน อี ต่อยแบบรุนแรงแล้วเอาพลังไปเลยเฮ้ยมึงอยู่ไหนวะมองไม่เห็นวะนี่นี่นี่ตรงนี้ เอาไปดีครับ เอาไปดีครับมึงเลือกเท่ากูแล้วจังหวะนี้คือแบบมึงไม่มึงไม่ได้เก่งกับกูแล้ว อ่า เอาดีเออ อืม cannon cannon ถ้าชื่ออะไรวะ Spirit Cannon ยังจำไม่ได้ยังจำไม่ได้ โอ้โหเอาไปเลยฮะ
怖いやつだな。
ไปฝึกมาใหม่นะ
おう。
โอ้ เล่นหนักเลยสินะ มันเป็นคนมาหาเรื่องก่อนอะไม่ต้องมาบ่นเลย เอาละข้อมูลที่เชื่อมต่อไปยังเจ้าของของมัน
バカな。
เอ๊ะ หมายเลขรุ่นนี้ถ้าจำไม่ผิดเป็นของกองทัพฟิเซอร์อะ
なんだ？
เฮ้ยบาดักเป็นไรไปอะรู้อะไรแล้วงั้นเหรอ
うーん。
หุ่นขนาดเล็กนี่เป็นของกองทัพฟิเซอร์อะ เอ๊ะ
何？
จริงเหรอ
あ。
ไม่ผิดแน่แต่ทำไมถึงมีหุ่นของกองทัพฟิเซอร์บินทั่วอย่างเงี้ย หรือว่าท่านฟิเซอร์สั่งการให้ตรวจของอร่อยในดาวดวงนี้
うーん。
ถ้าอย่างนั้นทำไมถึงเข้ามาโจมตีพวกเราอ่ะ ก็จริงนะแปลกจัง
そうだな。
หรือว่า กองทัพฟิเซอร์เฝ้าดูความเคลื่อนไหวของพวกเราอยู่
いいよ。
จะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงเล่า
あ。
เออนั่นสินะ คนในกองทัพฟรีเซอร์เอามาใช้งานโดยพลการเพื่อแก้เบื่อแล้วบ้าง แต่มันเข้ามาโจมตีบาดักที่พยายามตรวจสอบหุ่นยนต์ใช่ไหมล่ะ ฉันก็คิดเหมือนกันอะ
そうだな。
นั่นสินะ
おう。
จะคิดเป็นอย่างอื่นได้ยังไงเล่า ก็ต้องเป็นเจ้าบ้าที่ไหนเอามาเล่นซนนั่นแหละ อีกอย่างแกทำลายมันได้อยู่แล้ว ก็ไม่มีอะไรที่ต้องสนใจมันแล้วนี่
なんだ？
อืม ยังสงสัยอยู่อีกเหรอ บาดักนี่ขี้กังวลนะ
いや。
เปล่าอะโทษทีอะฉันคิดมากไปเองอะ
おう。
ดีละ เท่านี้ก็หมดเรื่องแล้ว ก็แยกย้ายกันเถอะ
あ。
เออ พวกแกไปเตรียมตัวเลย แงอยู่แล้วอะขออาละวาดดาวคณัตให้เต็มที่เลยละกัน ตื่นเต้นจังเว้ย เออ แต่มันเป็นเรื่องที่แปลกนะ ถ้าเกิดเอาในมุมมองที่แบบว่าผมไม่รู้เรื่องไอ้ฟรีเซอร์อะ คือ มันจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่แบบทุกคนเห็น ทุกคนเห็นเนาะ เห็นว่ามันมีหุ่น แต่บังเอิญ
俺の思い違いだ。
บังเอิญมันเห็นแบบ
そうに決まってる。
หลายคนก็เห็นครับ แต่ว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นคือมันดันทำร้ายเราไง เออ มันเลยคิดอย่างอื่นไม่ได้ครับว่ามันเป็นเพราะอะไร
クズ。
มันก็มีแบบอย่างอื่นที่คิดไม่ได้ก็คือนั่นแหละครับ เราโดน spy ครับ โดน spy เอาละฮะ ผมขอตัด part ไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่า ก่อนที่เราจะไปบุก part ต่อไปนะครับ part หน้าเราจะเก็บ side quest ให้หมดแล้วก็ค่อยลุยดาวนัทคสะนะฮะ มันชื่อดาวอะไรนะ คานัสสะอะไรวะ ดวงดาวคานัสสะ เออ แล้วตอนนี้เรากำลังอยู่กับเบจิต้าครับ เบจิต้าบอกลาเพื่อนๆหน่อย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากที่ทุกคนมาดู แล้วก็อย่าลืมที่จะประจนภัยกันในครั้งหน้า เดี๋ยวมึงพูดผิด เอาใหม่ ไม่ว่าจะเป็นคลิปอะไรก็อยากให้ติดตามกันไว้ด้วย แล้วไปเจอกันใหม่ในการประจนภัยครั้งหน้าบายจ้า เออ ถูก ต้องต้องให้บอก ต้องให้บอก เฮ้เฮ้เฮ้ไอเบจิต้า